สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่แดงมาที่สวน <laughs> ให้ดูให้ดูท้องฟ้า จะตกอีกแล้วอะทุกคน วันนี้พี่แดงจะมาเก็บถั่วปากอ้าเนาะ ก็เลยว่าจะขึ้นไปบนเขา อันนี้อยู่สวนด้านล่างเนาะ ก่อนจะขึ้นไปบนเขาพี่แดงก็ให้ชมความงามของดอกกุหลาบของพี่แดงด้วยนะจ๊ะ เห็นไหม สวยมากทุกคน เห็นไหม สวยแบบพรั่งเลยสดชื่นมากเลยนะทุกคน สวยคักสวยแน่สวยปลาล้ำปลาเหลือจ้า เห็นไหม ดอกกุหลาบนะ กุหลาบพวงเนี่ยกุหลาบพวง สวนพี่แดงมีหลากหลายให้ทุกคนดูนะดอกไม้ ให้ทุกคนดูวิวเนาะ ทั้งดอกไม้ภูเขาน้ำตกนะจ๊ะสวนนี้มีทุกอย่างให้ดูนะ เห็นไหม อันนี้ดอกกุหลาบที่พี่แดงชำนะชำ ชำกิ่งเนาะเนี่ยเห็นไหม กำลังจะออกดอกอีกแล้วเนี่ย อันนี้ สวยมากนะทุกคน สวนนี้มีทุกอย่างให้ดูนะจ๊ะ ความงาม น้ำตกก็มีนะทุกคน <laughs> มีน้ำตกส่วนตัวด้วยแหละ เออ ใครใครอยากมาเที่ยวได้เลยนะ เหมือนเหมือนเหมือนสวน อ่าสำหรับนักท่องเที่ยวเลยอะ สวนพี่แดง สวยไหมสวยไหม มีน้ำตกส่วนตัวด้วยแหละ เห็นยัง <laughs> อันนี้ผักสลัดเนาะที่ปลูกพร้อมกับมันฝรั่งอ่ะเออ มันโดนลูกเห็บมาสองรอบแล้วทุกคน <laughs> มันก็เลยเป็นประมาณนี้มันไม่โตเลยเห็นไหม มันกำลังจะงามแล้วมันก็โดนฝนแล้วก็โดนลูกเห็บ มันก็เลยแบบนี่มันก็อยู่เท่าเดิมนะยังไม่ได้กินเลย อันนี้เป็นมันฝรั่งเนาะมันฝรั่งก็ออกดอกแล้วนะเห็นไหม ต้นมันก็สูงเอาสูงเอานะ มันไม่แตกกอแต่ต้นสูงนะทุกคน ปีนี้ปลูก ปลูกช้าไป นี่เป็น มันฝรั่งเนาะมันฝรั่ง ก็งามอยู่แต่ว่าต้นมันไม่แตกเนาะมันจะเป็นสูงสูงเอาสูงเอา ดู ดูฝักเขา นะฝักเขาก็โอเคนะพี่ว่านะแต่ ถึงมันจะไม่ค่อยดกเนาะแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่ อืม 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 ให้ดูให้ดู ให้ดูก่อนเก็บ ก็จะประมาณนี้เนาะถั่วปากอ้า ตรงนี้มันโดนลมพัดเนาะโดนฝนโดนอะไรมันก็ล้ม เนี่ยเห็นไหมมันล้ม อืม ฝักก็เคอยู่ แต่ไอ้ที่ออกทีหลังมันก็จะแบบ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเน่าแล้วเนี่ย คือมัน มันไม่โตอ่ะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน อืม เก็บลูกที่มันจะแก่แล้วเนาะ ประมาณนี้ พี่ก็ดูไม่ออกนะวันไหนพอเก็บแล้วไม่พอเก็บเนาะ เพราะว่าไม่เคยปลูก <laughs> ไม่เคยปลูกเลยครั้งแรกเนี่ยที่พี่แดงปลูกถั่วเนี่ยไอ้ถั่วปากอ้าเนี่ย ไม่รู้ว่าประมาณไหนเขาเก็บเนาะ พี่แดงก็ไม่ได้ถามญาติ <laughs> แต่ลูกเขาก็สวยอยู่นะ โอ้ยฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่แดงต้องไปเอาร่มก่อน ดู ดินเกาะเพราะว่ามันล้ม มาสวนก็พกร่ม <laughs> ฝนตกทุกวันจริงๆ ไม่มาเก็บเดี๋ยวก็แก่หมด ต้องมาเก็บ เอา เนี่ย อันนี้มันล้มเนาะ อันนี้ไม่รู้เก็บได้อย่างไรประมาณนี้ เก็บเก็บไป โอ้ ลูกสวยดีนะทุกคน ลูกเขาก็งามดี ลูกใหญ่ๆ ฝักนี้ใหญ่มากเลย พี่แดงก็ไม่รู้ว่าฝักประมาณไหนเขาเก็บเนาะ <laughs> ไม่เคยปลูกนะนี่ ก็ได้เยอะพี่แดงจะเก็บให้เต็มตะกร้าเลยเนาะ นี่เขาเรียกถั่วปากอ้านะ ภาษาสเปนเขาเรียก las habas เนาะ las habas เอ้ยเนี่ย ประมาณนี้แล้วมั้งเก็บเนาะ พี่แดงก็ไม่รู้จริงๆนะไม่ได้ ไม่ได้ว่า แกล้งโง่นะไม่รู้จริงๆ ว่าเขาเก็บฝักประมาณไหน โอ้ยแต่ฝักมันก็ใหญ่ ใหญ่นะ อืม ฝนก็ตกโปรยๆโปรยๆอยู่นี่ เนี่ย อืม เห็นไหมฝนตกนะเนี่ย อันนี้เก็บ เต็มตะกร้าเลยทุกคน อันนี้เก็บอะไรมันน่าจะเก็บได้อีกแค่อีกรอบนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้มัน มันก็ยังเหลือลูกเล็กๆอยู่เนาะ น่าจะเก็บได้อีกรอบอีกสองรอบเล็กๆเนาะ เพราะว่ามันยังเหลืออยู่นะนิดหน่อย วันนี้พี่แดงก็เก็บ ได้เลยเต็มตะกร้านี่เลยได้เยอะเหมือนกันนะทุกคน พี่แดงคิดว่ามันไม่ได้เยอะนะมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเต็มตะกร้าเลยนะเนี่ย เออ ยอด <laughs> เนี่ยมาเก็บกลางน้ำฝนสายฝนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาปอกดูว่าเมล็ดมันจะประมาณไหนเนาะ เพราะว่าอันนี้พี่แดง ไม่ได้เก็บกินเองเนาะพี่แดงจะเก็บไปให้ญาติเนาะ เพราะว่าพี่แดงไม่ค่อยชอบกินในถั่วถั่วเนี่ยนะคือพี่แดงปลูกให้ ให้ญาตินะเพราะว่าเขาชอบกินเนาะพี่แดงก็เลยปลูกให้เขาเนี่ยตะกร้าใบใหญ่ๆเลยเห็นไหม ไม่ใช่ใบน้อยๆนะเนี่ยเห็นไหมเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวเราไปหาปอกดูนะว่าเม็ดมันจะประมาณไหนเนาะ พี่แดงก็มาถึงบ้านแล้วเนาะทุกคน พี่แดงก็ เก็บถั่วปากอ้ามาได้ตะกร้าเนาะ ได้เข่งนึงเลยเข่ง <laughs> เข่งใหญ่ๆเลยเนาะ พี่แดงจะมาปอกเปลือกเนาะปอกเปลือกให้เพื่อนๆดูเม็ดเนาะเมล็ดมันว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกดูเนาะ ก่อนปอกเปลือกถั่วปากอ้าเนาะพี่แดงให้ดูถั่วลันเตาอันนี้พี่แดงเก็บอีกเนาะวันเนี้ยหลังจากเก็บถั่วปากอ้าแล้วพี่แดงก็มาเก็บถั่วลันเตาเนาะ อันนี้รอบสองเลยนะ รอบสองได้เยอะกว่ารอบแรกเนาะก็ได้ประมาณ เฮ้ยเกือบสองกิโลนะมั้งทุกคน อันนี้ได้เยอะกว่ารอบแรกเนาะ ถั่วลันเตาเนาะ ถั่วลันเตากินเมล็ดเนาะ อันนี้รอบสองเนาะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกถั่วปากอ้าดูเนาะ นี่จะปอกให้ดู จะปอกเปลือกถั่วปากอ้าให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ให้ทุกคนดู เมล็ดนะว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่เมล็ดถั่วปากอ้าก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเห็นไหม พี่แดงไม่ได้ปอกหมดนะบอกแค่แค่ให้ทุกคนดูเนาะ ให้ดูว่าเออเมล็ดมันเป็นแบบนี้นะถั่วปากอ้านะอืม บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ <laughs> มีใครไม่เคยเห็นบ้าง นี่เมล็ดงามๆเลย เนี่ยถั่วปากอ้าเขาจะมีเมล็ดประมาณนี้เนาะทุกคน เห็นไหม พี่แดงก็ปอกให้ดูแค่ไม่กี่ฝักเนาะ นี่ที่พี่แดงปอกปอกแล้วเนาะพี่แดงปอกแค่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าฝัก นะ ให้ดูเมล็ดเฉยๆนะไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถั่วปากอ้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีจ้า